อากะมัตสึบะ ปลาโทนสีส้มๆนะครับ หลังตาข่ายออกสีโทนดำๆคล้ำๆนะครับ เป็นปลาสีเดียว มองแวบแรกก็จะหน้าตาคล้ายๆอาซากินะครับ เหมือนอาซากิที่มีสีแดงหรือว่าสีส้มคลุมทั้งตัวนะครับวันนี้นะครับนำปลาสายพันธุ์อากามัตสึบะนะครับมาให้ชมหนึ่งตัว เป็นปลาที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเป็นโตไซครับ คือนำเข้ามาเป็นโตไซนะครับ ไซส์ตอนนั้นอยู่ประมาณไม่เกิน สี่สิบ เซนเลี้ยงจนขึ้นเป็นอาเกะนิไซนะครับ ประมาณไซส์ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนโดยโดยประมาณนะครับชุดนี้นำเข้ามาเยอะครับ แล้วก็จำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับ ขายไปเรื่อยๆจนหมด จนเหลือไอ้เจ้าเนี้ยหนึ่งตัวครับ พอโตมานะครับ ตอนนี้เป็นปลานิไซขึ้นเป็นอายุนิไซนะครับ ปลาตัวนี้ถูกเลี้ยงที่ฟาร์มตั้งแต่เล็กนะครับ คือตั้งแต่ตอนที่เห็นเป็นโตไซตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย คือไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นนะครับ อยู่ที่ฟาร์มตลอดเวลา แล้วก็กินอาหารก็ยังครับ กินอดๆอยากๆกินมีปลาเข้ามาออก มีป่วยบ้าง มีอะไรบ้าง สารพัดสารเพครับ ปลาตัวนี้เจอมรสุมมาเยอะ ตัวชากอยตัวเพื่อนเขาตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ ขายไปไปไปนานมากแล้ว อายุเท่ากันนะครับ แต่ว่าชากอยนี่หุ่นสะบุมสะบัมมาก เวลาผ่านไปครับ จนย่างเข้าสู่อายุสี่ขวบ ปลาตัวนี้ก็ยังอยู่กับผมนะครับ แล้วก็ผมก็ยินดีที่จะเลี้ยงเขานะครับ เพราะว่าปลาที่เราอยากเลี้ยงเนี่ยบางทีมันไม่ไม่จำเป็นอย่างแบบจะต้อง perfect จะต้องแบบไร้ตำหนิต้องอะไรนะครับ บางทีถึงมันจะมีตำหนิโน่นนั่นนี่มั่ง แต่คือถ้าเราชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณภาพปลาที่เราเห็นแล้วเราชอบเรามีความสุขที่อยากจะเลี้ยงเนี่ยมันก็มันก็คงไม่เป็นปัญหาสำหรับเราครับ อย่างปลาตัวนี้นะครับ โครงสร้างปลาเนี่ยคือสำหรับผมนะผมผมผมชอบโดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเขายังสามารถที่จะโตได้มากกว่านี้อีก ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าหัวเขาจะมีเขม่าเห็นไหมครับ ตอนที่เขาเป็นเด็กๆเขาไม่มีนะครับ แต่พอเริ่มโตมาเริ่มมี ซึ่งจริงๆปลาตัวนี้สมมติถ้าไม่มีเขม่าตรงหัวแล้วก็ตรง ไหล่ตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับ ปลาตัวนี้จะมีราคาที่แพงมากครับ เนื่องจากว่าเป็นปลาที่ มีตาข่ายที่สวยนะครับ และยิ่งโตมาตอนนี้นะครับสี่ขวบนะครับอยู่ที่ไซส์เจ็ดสิบห้าเซน
เจ็ดสิบห้าเซน
เป็นปลาที่มีฟูกิลินที่สวยนะครับ เป็นปลาใหญ่ที่ คือปกติเนี่ยพวกปลาสายนี้นะครับปลาวาไรตี้ที่เป็น แบบนี้จะชอบมีเอวนะครับแต่ปลาตัวนี้เป็นปลาที่ไม่มีเอวนะครับ คือโครงสร้างแยะเป็นลักษณะแบบตัวยาวแล้วก็ สามารถที่จะอัดอาหารได้อีก เรื่อยๆนะครับ แต่ด้วยความที่ปลาตัวนี้เป็นปลาที่ร้านนะครับคือมันก็จะโดนย้ายบ่อไปบ่อนู่นบ้างบ่อนี้บ้างไปโน่นไปนี่ไปโน่นมานั่น ป่วยบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเราย้ายบ่อยปลามันก็ป่วยครับ สารพัดสารเพเพราะว่าเจอปลาเข้าปลาออก จนทุกวันนี้ปลาตัวนี้ ผมว่ามันน่าจะเจอแบคทีเรียมาทุกตัวแล้วครับ <laughs> ในประเทศไทยเนี่ยคือนางแกร่งมากครับตอนนี้แล้วก็ เป็นลูกรักของผมอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผม เลี้ยงไว้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้สวยแบบโดนตาโดนใจ ใครหลายๆคนแต่คือสำหรับผมอันนี้เพราะว่าเราเล่าผมผมนะครับถึงจะเป็นคนขายปลาแต่ในส่วนส่วนหนึ่งผมก็เป็นนักเลี้ยงปลานะครับอย่างปลาตัวนี้ครับผมเลี้ยงมานี่คืออายุสี่ปีนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่ไซส์เล็กๆนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นโตไซ โตไซ นิไซซันไซยอนไซนะครับโตไซคือหนึ่งปีนะครับ นิไซสองปี ซันไซสามปียอนไซคือสี่ปีนะครับ ปลาตัวนี้คืออายุเข้าปีที่สี่นะครับตอนนี้ไซส์อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับกับหุ่นแบบนี้ครับ เป็นปลาเพศเมียนะครับ หุ่นของเขา แบบนี้คือยังไปได้อีกนะครับหมายถึงว่าไปในที่นี้คือแบบสามารถที่จะอัดให้ให้ตัวหนากว่านี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของความยาวผมว่ายังไงมันก็ต้องมีแตะแปดสิบเซนแน่นอนครับ กับปลาโครงสร้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตาข่ายฟุกุลินอะไร สวยงามครับ สำหรับผมนะอันนี้สำหรับผม ในส่วนของ ตำหนิที่เรามองว่าเป็นตำหนิก็คือไอ้ส่วนของเขม่า ที่หัวนะครับที่มันเกิดมาทีหลังนะครับแล้วก็ ตรงหัวไหล่นี่ ผมกลับมองข้ามไปนะครับพอผมมาเห็น ภาพรวมๆของปลาตัวนี้ในตำหนิตรงนั้นผมก็เฉยๆนะครับแล้วผมก็ยังเลี้ยงครับถ้าเกิดถ้าเกิดผมคิดว่าปลาตัวนี้มันมันไม่น่าเลี้ยงผมก็คงเอาไปปล่อยคลองนานแล้วครับแต่นี่ผมก็ยังเลี้ยงแล้วก็ รักด้วยครับ ก็คงเป็น ปลาที่โชว์อยู่ที่ร้าน ไปเรื่อยๆครับเพื่อนเขานี่คือไปหมดแล้ว อ่าเดี๋ยวผมลองตักปลาที่เป็นปลาอายุหนึ่งปีนะครับก็คือโทไซนะครับเข้ามาเทียบกับ พี่ใหญ่ให้ดูนะครับนี่คือปลาหนึ่งปีกับปลา สี่ปีนะครับ วอลลุ่มปลาก็จะประมาณนี้ครับ ปลาคาร์ฟนะครับ มันอยู่ที่จุดประสงค์ของคนเลี้ยงนะครับ ว่าเราต้องการอะไรจากตัวปลานะครับ เลี้ยงเล่นสวยงาม เลี้ยงประกวด เลี้ยงแบบ เน้นจริงจังหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่คนเลี้ยงครับ ว่าต้องการอะไรจากตัวปลา